ป้านี่ปานเซเว่นอีเลเว่นพร้อมสิเต็มใจให้บริการ ให้อยากไปยามใดก็แวะมายามนั้น มันสิตีออก
那是禁句。
ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ เช่นเคยนะคะ อยู่กับเกม LOK เด้อกับ จริงๆตัวนี้มันจะเป็น 10 คิว The Series แต่มา 10 คิวไม่ได้มันก็กลายเป็น MVP The Series นะคะ ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าโอเมก้าใน LOK มันเป็น support เห็นไหมมันเป็น support นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ fighter หรือมันไม่ใช่แทงนะคะ มันคือ support นะจ๊ะ ก็มาดูกันซิว่าป้าจะเล่นโหดหรือเปล่านะคะ MVP เนี่ยได้มายังไงในการลัดหรือเปล่า มาดูกันเลยจ้า ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าตัวโอเมก้านี่คือใน LOK ก็แทบจะไม่ได้รีเมคอะไรเลยนะคะ skill ก็เดิมๆเลยนะคะ เหมือนกันเลยกับโอเมก้าใน RoV นะคะ ก็คือ skill หนึ่งก็คือแบบวิ่งเร็วใช่ไหม แล้วก็โจมตีเปี้ยงศัตรูก็ดอนขึ้นดึ้งใช่ไหม skill สองก็ตบลงตบศัตรูแล้วก็ศัตรูติด stun เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ ตอนนี้ป้ายังสับสนอยู่ว่าป้าจะไปช่วยไหนดีนะคะ ช่วยเลนล่างช่วยเลนกลางหรือช่วยเลนไหนกันแน่นะคะควรจะไปช่วยเลนบนช่วยใครนะคะ แต่ว่าเราเป็น เล่น roam ก็ได้นะตรงนี้เล่น roam ดีกว่าเป็น ไปป่วนนะไปป่วนทีมตรงข้ามอ่ะคือ skill เราแบบเราวิ่งเร็วไงเราวิ่งเร็วเราก็ไปป่วนตรงนั้นตรงนี้ได้เลยสบายใจนะคะ skill หนึ่งเราวิ่งเร็วแบบจืดเดินโลเดินโลแล้วก็แบบนี้แบบนี้แล้วก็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 แบบแล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วแบบนี้ตบตบตบไปแล้วแบบนี้ตีเพื่อนตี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 นั่นแหละเพื่อนแบบนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยได้ช่วยเหลือได้ช่วยฆ่าได้ assist แล้วภายในแค่ยังไม่ถึง1 นาที oh my god เห็นไหมล่ะได้ฆ่าเพราะใครได้ฆ่าเพราะป้าแพทนี่แหละป้าแพทเก่งมากจริง โอ้โหไปดูเลนกลางแป๊บเดียวเลนบนจะแตกแล้ว เลนบนโดนลุมต้องเข้าไปค่ะกด skill 2เข้าไปนะแล้วก็ทุบแล้วก็ skill 1เข้าไปสิแล้วก็ทุบกด skill 2ตีตีฟรีตีฟรีเพื่อนตายตายคิดจะมาหือไงคิดจะมาหือจะมาตีในป้อมไงไม่รู้ว่าตัวเรามี stun เหรอคะหรือยังไงคะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะดันเก่งดันเก่งดันทุบดันเก่ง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 กดเลนเก่ง มึงนะมึงนะเดี๋ยวกูจำมึงได้นะไอตัวใครฝั่งนั้นก็อีลงตั้งป้อมมึงจำมึงได้นะมึงดันเลนเก่ง ก็ว่าจะแอบซุ่มฆ่าแต่เพื่อนก็ตายแล้วเลนบนน่ะแป๊บเดียวอ่ะสู้เขาไม่ได้ไงเป็นตัวตีใกล้ไงเรานี่ของแท้เรานี่ support ของแท้ support ของแท้ support ของแท้ตบ support อ๋ออ๋ออ๋อ support ของแท้เรา support ของแท้อย่าให้จู ulti นะมึง ลงตั้งป้อมนี่กวดเก่ง support ของแท้ ของจริงอ้าว ulti มาแล้ว ulti มาแล้วมึงตายมึงอ้าว เราเรียกจะมาล่าแบบนี้ไม่ได้นะเราเรียกว่ายังไงฆ่ามันตายเราเรียกฆ่ามันตายฆ่ามันตายถ้าเก่งอ่ะฆ่ามันตายถ้าเก่งอ่ะบอกว่าถ้าเก่งฆ่ามันตายไงอยากไปช่วยนะแต่เราเรียกไหวไหมไม่ได้โอเค เราเรียกไม่เก่งเท่าป้าหรอกเอาจริงๆ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเข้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 าปะล่ะทุบเข้าปะล่ะทุบเข้าปะล่ะ เห็นไหมตายแล้วน่ะถ้าไม่มีป้าได้โห ป้าช่วยใครมากี่ครั้งแล้วเนี่ยใครควรจะแบบบวชให้ป้าแล้วนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย ช่วยไปตั้งเยอะขนาดนั้นอะ โอ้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 อะไรอะไรหมุนอะไรอ๋อหิวห้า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 วเก่งห้าวเก่งห้าวกว่าไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวห้าวเก่งไม่เคยกลัวห้าวเก่งป้าแพทนี่ห้าวขาห้าวหนีนะคะหนีนะคะรอเลยหนีนะคะหนีนะคะหนีจะมานะคะโอ้โห คิดว่าจะไล่ป้าทันเหรอเฮ้ย ตรงนี้มันโหดจริงๆไล่ฆ่าก็ได้หนีก็ได้ stun ก็ได้ damage ก็มีเว้ยไป support ประสาทเอาเจ็บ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  โหดเก่งนะนาต้นนะเดี๋ยวมึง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  โอ้โห เดี๋ยวไปหาเลือดก่อนแป๊บนึง โอ้โห fighter เปลี่ยนสีหัว fighter เปลี่ยนสีหัวเราก็โหดเราโหดเรากด skill หนึ่งเข้าเลยจ้าไล่เลยด่าตามหาผู้มาเลยจ้าไล่เลยค่ะไล่เลยค่ะทุบเข้าไปกด skill สอง stun ค่ะหมุนค่ะหมุนค่ะปั่นนะคะปั่นนะคะปั่นไปโอริโอปั่นไปโอริโอปั่นไปซาไข่มุกไม่ปล่อยให้หนีไม่ปล่อยให้หนีเรียบร้อยเฮ้ยตัวนี้มันโหดจริงๆนะไว้คือนี่คือ support เหรอ ฮัลโหล นี่คือ support กึ่ง tank กึ่ง fighter เหรอโอ้เมกา my god โอ้ยสุดจริงๆเลยเว้ยเพื่อนตีตีตีเดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวจัดป้อมให้เดี๋ยวจัดป้อมให้ไม่ต้องกลัวป้อมแค่ป้อมแค่นี้ไม่ต้องกลัวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็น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 มันมากับเพื่อนมันไม่ได้มาตัวเดียวใจเย็นถอยถอยถอยเห็นไหมน่ะมันมาเยอะเห็นไหมถอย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  เออถอยหมอนไปเพื่อนถอยหมอนไป หมอนใหญ่หรือหมอนยาวหรือยังหมอนตกดำเปล่าเออถอยไปถอยถอยถอยอันนั้นนั่นโอ้โห ดีที่ถอยนะทีมันมาเยอะมาก บ้า บ้าโอ้บ้าบ้าบ้า มือ snipe ว่าไงเดี๋ยวลองมาช่วยมือ snipe ก่อนนะคะมือ snipe เจอกับโลกโลกโลก เจอกับใครเจอกับใครก็ไม่กลัวหมุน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 เรียบร้อยโอ้ สาบานว่าคือ support นี่มันตำแหน่ง support ที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดในเกมเลยมั้งเนี่ย support ตัวเนี้ยโอ้โหสุดๆไปเลยจ้ะสุดๆไปเลยจ้ะดันเลนไหมจ้ะดันเลนไหมจ้ะนี่อุตส่าห์ออกของแบบ support แล้วแบบออกของตีป้อมเนี่ยเห็นไหมนั่นคือระเบิดป้อมนะคะน่ะ spell ที่เอามาเออ spell ระเบิดป้อม เตรียมพร้อมที่จะปั่นป้อมนะแต่โอ้โหรู้สึกว่าปั่นคนสนุกกว่าเยอะเลยเนาะเออ จะเอ๋ว่าไงคะเอาปะล่ะเอาปะล่ะซา fighter ไปเปลี่ยนสีหัวได้คิดว่าเก่งคิดว่าเก่งเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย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 อ้าวอ้าวอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตบตบสตอ้าว หนีเก่ง หนีเก่ง เอาจริงหนีเก่ง ถ้าหนีเก่งอย่างนี้ให้หนีให้มันรอดนะเพื่อนเพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้เราจะอ้อมนี่อ้อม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 คนจริงต้องอ้อมคนจริงต้อง ทุบ stun ปั่นครับปั่นครับปั่นไปโกโก้คันระเบิดบูมโอริโอปั่นโอริโอปั่นชาเขียวปั่นชานมเย็นปั่นชาไข่มุกเผือกปั่นแคนตาลูปปั่นก็นี่มึงตาย โอ้ยหิวหิวจังเลยหิวหิว อยากดูดน้ำมานะปั่นอะไร fighter เปลี่ยนสีจะเปลี่ยนสีหัวเปลี่ยนกี่สีก็ได้กี่สีก็ได้มาเลยเปลี่ยนมาเหอะสีจะเปลี่ยนกี่สี ป้าแพทซะอย่างป้าแพทซะอย่างไม่เคยกลัวใครป้าแพทคนเก่งคนสวยคนเลิศอลังการงานสร้าง damage support คนที่เขาเป็น support เนี่ยเวลาเห็นเพื่อนออกันบวกกันเราต้องเข้าไปช่วยแบบนี้กด skill หนึ่งเข้าไป ทุบแล้วก็ตีแล้วก็หมุนกับปั่นกับปั่นกับปั่นนี่ last shot โอ้ยนี่มันเก่งจริงๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไปต้องเปลี่ยนสีหัวเก่งเปลี่ยนสีหัวเอ้ยทะลุทะลุทะลุทุเรศทุเรศเป็น fighter ยังกลัว support แล้วเราคือ support เองเราคือ support ไงจะใครล่ะเราคือ support ไงจะใครล่ะอะไรใครเอ้ยนี่ไงเจอใคร support ไง support ไงเจอใครไหมล่ะ support ไงเราเป็น support ไงเราเป็น support ไงว่าไงเราเป็น support ไงโอ้ยหยามมี warp ต่อหน้าต่อตาหยามหยามเราก็ไม่สนค่ะเรายังไงเราก็รู้ว่าเราตีมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันมีดูดเลือดไงไอตัวใครอะ ตัวใครก็คือเอมิลี่ใน RoV ไงเออมันมีดูดเลือดไงอะไรช่วยเพื่อนนะคะช่วยตีดิคะปั่นนะคะปั่นหลอดปั่นปั่นเอาหลับไปสิคะโอ้โอ้เจ็บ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 โอ้เจ็บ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  skill หนึ่ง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 โอเคล่อเทียมหนีออกไปตั้งหลักหวานๆจ้ะ โอ้ยเพื่อนเพื่อนจะออกันเร็วเพื่อนจะสู้กันเก่งเราต้องเข้าไปเปิดแบบนี้ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหลับไปสิโอ้ย last shot นั้นบาดโอ้ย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 นาต้นอย่าทำหนูอย่าทำอย่าทำอย่าทำหนูอย่าทำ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 นาต้นอย่าทำยอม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 ว่าจะกลับไปสอยมันแล้วแต่มันมีใครอยู่ตัวบนนะก็เลยไม่กล้าไปสอยมัน เอาใครฝั่งเราเปิด ulti เข้าแล้วค่ะเราต้องตามเราต้องตามเราต้องตามหน่อยเราต้องตามหน่อยหมุนปั่นนี่เราปั่นตัวนี้ก่อนปั่นตัวนี้ก่อนปั่นตัวนี้ปั่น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 โอ้โหหนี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 อ้าวหนีก็ได้เข้าก็ออกก็ดีโอ้ย นี่มันตัวนี้มันโหดจริงๆคุณมันเป็น support บ้าบอเลยวะเนี่ย สวัสดีจ้ะน้องสาวสวัสดีจ้ะอ้าวอ้าวอะไรอะไรสวัสดีจ้ะน้องสาวค่ะลุมนะคะลุมลุมอ้าว หิวจัดกด ulti เลยจ้า คนหิว2080ขอเพื่อน แป๊บเดียวออกันอีกแล้วออกันแล้วขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอรัดหน่อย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 ตุ๊บขอป้อมขอจะทำอะไรป้อมทำอะไรป้อมก่อนโอเคตีป้อมก่อนทำอะไรป้อมก่อนทำอะไรป้อมก่อน นี่มีโล่เทียมมีโล่เลือดเทียมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ป้อมเอาเราไม่ลงจ้าแบบ หวานๆเกิดมาเพื่อตีป้อมเกิดมาเพื่อตบคนในป้อมจ้าเออเนี่ยคงจะเอ็นแล้วล่ะค่ะคุณ คงจะ เอ็นแล้วล่ะค่ะโอ้โหเก่งกับป้อมกับป้อมนี่เก่งมาก สุดจริงอะกับป้อมอะ โอ้ยเยอะจังเลย3ตัวเหรอจะอ่ะไม่โดนเอาว่า4ตัว4ตัว ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเรามีแค่3ใจเย็นใจเย็นเรายังมาไม่ครบใจเย็นอย่าเพิ่งไปบวกสิอย่าเพิ่งไปบวกใจเย็น อ่อยมันก่อนอ่อยมันก่อนอ่ะจะใครกด ulti ชอบคนกด ulti ชอบอ้าว ชอบคนกด ulti ปั่นทีครับปั่นนะปั่นปั่นคะรอเลยปั่นคะปั่นทีปั่นปั่นต่อไม่รอแล้วนะโอริโอไหมล่ะจ๊ะเผือกเผือกขอโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ใครถอยใครไม่ไหวแล้วแพทถอยถอยเดี๋ยวนี้เลยถอยไม่ไหวถอยจะถอยป้อมเราอ้าวอ้าวใครตายโอ๊ยถอยถอย ว่าให้จะแพ้ไม่ได้จะแพ้ไม่ได้จะแพ้ไม่ได้จะแบบจะแพ้ไม่ได้จะตบหมุนปั่นมึงอะไรปั่นปั่นทำไมโอ๊ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บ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  ใครจะไปอยากยอมแพ้พวกโง่ๆแบบนั้นล่ะจ๊ะ ดูหูดูของ support เลยไม่มีของ damage เลยนะคะ แต่ทำไมฆ่าได้ตั้ง9ตัวขนาดนี้คือไม่มีของ damage เลยนะเว้ย เป็น support ที่อลังการมากคือ damage พื้นฐานคือดีงาบานจริงๆ มาเพื่อน end ปะ end ปะ ถ้า end ก็ขอสัก10 kill ได้ไหมเอา10 kill เดอะซีรีส์สักนิดนึงได้ไหมได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ ตบเอาตบตบสิคะหมุนปั่นนะคะปั่นนะคะรออะไรปั่นนะคะรอปั่นปั่นรออะไรปั่นดิคะรออะไรปั่นดิคะรอปั่นรอปั่นดิคะไม่กลัวทุบทุบไม่กลัวตบโอ้โหตบเพื่อนรัดเก่งเพื่อนอย่ารัดนะโอ๊ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปตีลุงตั้งป้อมก่อนถ้าจะตีตีลุงตั้งป้อมเพื่อนลุงตั้งป้อมลุงตั้งป้อมก่อนโอ๊ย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 ถอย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  อ้าวแพ้เหรอแพ้เหรอ มือ snipe ความหวังของหมู่บ้านโอ้เป็นความหวังที่ริบหรี่มากเพื่อน โอ้ไม่กอดโอ้ยนักฆ่าเงาจันทราเป็นความหวังของหมู่บ้านนักว่านาวนักฆ่าเงาจันทราอ้าว ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ MVP The Series นะจ๊ะได้ MVP แต่ไม่ชนะนะคะโอ้เจ็บปวดมาก เฮ้ย เป็นไงคะชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ป้านะคะ ถ้าชอบมากกดแชร์นะ ถ้าชอบมาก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 ฝากกดติดตาม subscribe กดปุ่มกระดิ่งนะคะ ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเฮ้ยเรื่องมันเศร้าอะเนาะเราก็ไม่ได้กากมากมายนะ แต่เราไม่มีตัวตีป้อมหรือยังไง ไม่เข้าใจงงมาก ขอบคุณที่รับชม bye เจอกันคลิปหน้าเบ๊
Turbo.